สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในสองเสาหลักที่สำคัญที่สุดในการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของชาติ นั่นคือตำรวจและทหารครับ ทุกวันนี้เราเห็นพวกเขาในบทบาทที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ทหารดูแลอธิปไตยภายนอก และตำรวจดูแลความสงบเรียบร้อยภายใน แต่รู้ไหมครับว่าในอดีต บทบาทของทั้งสองสถาบันนี้มีความทับซ้อน และวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคสุโขทัย การกำเนิดของตำรวจและทหารในรูปแบบสมัยใหม่ ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปภายใต้แรงกดดันจากภัยคุกคามภายนอก และการปฏิรูปประเทศในยุคหลัง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ต้นกำเนิด โครงสร้างและวิวัฒนาการของสองกองกำลังนี้ในสังคมไทยว่า พวกเขาเข้ามามีบทบาทในการรักษาความมั่นคง และการเมืองได้อย่างไรบ้างครับ ในสมัยสุโขทัยและอยุธยา แนวคิดเรื่องทหารและตำรวจที่แยกขาดกันยังไม่ชัดเจนครับ ถูกรวมอยู่ในระบบไพร่ โดยราษฎรชายทุกคนต้องขึ้นทะเบียนสังกัดมูลนาย และต้องถูกเกณฑ์เข้ารับราชการทหารเพื่อปกป้องบ้านเมืองในยามสงคราม งานของทหารจึงเป็นงานตามฤดูกาล หน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายใน และปราบโจรผู้ร้าย มักจะเป็นหน้าที่ของกรมวังหรือตำรวจหลวง ซึ่งมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของกษัตริย์ และราชสำนักเป็นหลัก แต่ก็มีบทบาทในการดูแลเมืองโดยรวมด้วย ในยุคนั้นความเป็นทหารกับพลเรือนยังทับซ้อนกันอยู่ การป้องกันประเทศคือหน้าที่ของทุกคน การกำเนิดของตำรวจในรูปแบบสากล เป็นไปเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของเมืองหลวงที่ขยายตัว และมีชาวต่างชาติเข้ามามากขึ้น การจัดตั้งกองโปลิสขึ้นมาในกรุงเทพ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของตำรวจสมัยใหม่ เพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในเมืองหลวงที่มีชาวต่างชาติเข้ามามากขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปกิจการตำรวจครั้งใหญ่ โดยการจัดตั้งกรมตำรวจภูธรในปีพ.ศ. 2440 โดยมีการว่าจ้างนายตำรวจชาวต่างชาติเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอน เพื่อให้มีมาตรฐานแบบสากล ตำรวจสมัยใหม่มีบทบาทที่ชัดเจนในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายใน ป้องกันอาชญากรรม และบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งเป็นการแยกบทบาทออกจากทหารอย่างชัดเจน การปฏิรูปกองทัพก็เกิดขึ้นในช่วงเดียวกัน เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคม ทรงยกเลิกระบบไพร่และหันมาใช้ระบบเกณฑ์ทหาร และการจ้างทหารอาชีพแทน มีการจัดตั้งโรงเรียนทหารตามแบบยุโรป เช่น เยอรมนี เพื่อสร้างกองทัพบก กองทัพเรือ และต่อมาคือกองทัพอากาศ ให้เป็นกองทัพอาชีพที่มีระเบียบวินัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัย การปฏิรูปกองทัพนี้เป็นการดึงอำนาจทางการทหารทั้งหมดเข้าสู่ศูนย์กลาง ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกลาง แทนที่จะอยู่ภายใต้อำนาจของเจ้าเมือง หรือขุนนางท้องถิ่น หน้าที่หลักของทหารคือ ปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงภายนอกของประเทศ ในช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 บทบาทของทหารและตำรวจได้เข้าสู่การเมืองอย่างเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพที่เข้ามามีบทบาทในการเมืองไทย ในฐานะผู้เล่นหลัก กองทัพได้กลายเป็นสถาบันที่มีอำนาจในการยึดอำนาจ และกำหนดทิศทางการเมืองของประเทศมาโดยตลอด กิจการตำรวจเองก็ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองในช่วงรัฐบาลต่างๆ ทำให้เกิดข้อถกเถียงเรื่องการแยกบทบาท ระหว่างการเมืองกับกองกำลังผู้รักษากฎหมาย การกำเนิดของตำรวจและทหารในสังคมไทยจึงเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนครับ มันคือกระบวนการการสร้างความทันสมัย การรวมศูนย์กลางอำนาจ และการรับมือกับภัยคุกคามจากต่างชาติ แต่สุดท้ายการเมืองก็ทำให้บทบาทของทั้งสองสถาบันนี้มีความหมายที่หลากหลาย และเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ และเข้าใจประวัติศาสตร์ของสถาบันทั้งสองนี้มากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ